วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาทดสอบนะครับ ตัวนี้ครับ ตัว St.HENRI นะครับ เขาว่ากินคล้ายๆกับ รีเจนซี่ของประเทศไทยนะครับ อันนี้สัญชาตินะครับ สัญชาติของ เหล้าตัวนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศส เดี๋ยวเราจะลอง test กันดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ไม่เคยลองนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา test กันดู นะครับ ว่ามันจะถูกปากถูกลิ้น ของเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็บอกได้เลยว่ามัน เป็นอะไรที่ครั้งแรกนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ อ่ะงั้น ลองดูนะครับ รสชาติหอมนะครับ หอม ใช้ได้ คล้ายๆกัน งั้นลองไปหาดูนะครับ ขอบคุณครับ